วันนี้มีรถระดับตำนานมาแนะนำอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super Bold'or รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถเจ้าของเดียววิ่งเพียง สี่พันสี่ร้อย กิโลเท่านั้น ป้ายแดงคันนี้ หกแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้เราเปิดไว้เร้าใจเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท crash bar พร้อมท่อมีมาให้เสร็จสรรพนะครับ อ่าท่อฟูลนะครับ ท่อนี้ ไล่มาเลยเงาลุ้งสวยงามมากนะครับ แบรนด์ Moriwaki นะครับ ตรงสเปคตรงรุ่นต้องยี่ห้อนี้เลย อ่า แล้วก็กาดท่อนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วโช้คหน้าโช้คหลังคันนี้ได้ของ SHOWA นะครับ อ่าแล้วก็ดอกยางเต็มเต็มเหลือๆของ Dunlop นะครับผมมาด้านบนมีถาดหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว อืม ดูสีกันนิดนึงนะครับ Pearl Sunbeam White สีแดงตัดสลับสีขาวเป็นเอกลักษณ์มาก นี่สลัก Super Bold'or โคตรสวย crash bar มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้ดูท่อจริงท่อโคตรสวยเลยนะครับ สวยงามมาก ไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์เลย Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super Bold'or อ่ะมาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ไร้ที่ติสำหรับเลขไมล์ สี่พันสี่ร้อย กิโลใหม่กริบใหม่ทุกจุด การลอยถุงการลอยถังมีมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้มีโหมดปรับได้ สาม ระดับแล้วก็ Cruise Control มีไม่ครบแล้วนะครับ ดูเลขไมล์กันหน่อย สี่พันสี่ร้อย กิโลเท่านั้น มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สี่สูบเรียงนะครับ เสียงนุ่มๆ หวานๆ โอเค สำหรับเจ้าคันนี้เราเปิดไว้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถไปไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ